สวัสดีครับวันนี้ป้าพี่พาน้องมาลงหนองเด้อพี่น้องเด้อ วานแหวานแห หนาวจักหน่อยอยู่ ไปไปแล้วเที่ยวนึงว่าหันบ่ได้หลายปานใดพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง นะ นี่ตามไปไทย เดี๋ยวสิลองมุมนี้เบิ่ง นี่เป็นจังไหน อ่ะ เย็นอยู่เด้อพี่น้องเย็นอยู่จักหน่อย นะนี่ต่างหากไผของว่ามันสิออกบ่นอนนี่
ทำทำได้นะ
ไอ้ เอา ลองเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง เขาแค่นี้ละ เอ้า มันวานเอาป่าเอานกเนาะพี่น้องนะ เอาเน็กเน็กตีนก่อนเน็กตีน เน็กตีนก่อนเน็กตีน
เป็นยังไงบ้างของเล่น
โอ้ยวานเอานกเอาป่า คือขึ้นเรื่องโคกมาสั่น
มันตรงได้ไหมเนี่ย มันได้ไหมเนี่ย
เน็กตีนก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวถ่ายรถเซฟให้พี่
เน็กตีนก่อน น้ำก็บ่เลิกปานใดดอก
เอาพ่อก็ไม่ไปอ่ะ
จะได้มุดโอ้ยมีปลาดุกหน่อยอยู่พี่น้องโอ้ยโอ้โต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 
อุ้ยพ่อไม่ต้องถ่ายดอกพ่อหนู
เด็กตีนั่นได้แล้วอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวหนูถ่ายแม่ไปดูหวาน
ใช่หรอ แน่ โอ้ย ดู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  ตัวมันใหญ่ดอกพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งโอ้ย
ไม่ได้การเลย
เด็กตีได้แล้วอยู่นี่ คอมาคอ ปลาคอปลาคอ
ไอ้ตัวคอยังไงอ่ะ โอ้ยพ่อพ่อ พ่อจะถ่ายสองคนเลยเหรอเนี่ย
เด็กกินใหม่ๆก่อนพี่น้อง
เร็ว เร็วเร็วเร็วยี่สิบวินาทีนะ
ไอ้ยา
ยี่สิบวินา
เสียงหลานน้องกับเจ้าแก้วอยู่เรื่องพี่น้อง งมปลาปะ
ไม่เอา
งมปะ
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
อุ้ยแน่แน่ปลากระโดดไปแล้ว แกมางมปลาแล้วมันเก่งบ่แกปุ้งเนี่ย โอ้ย ปลากระโดดแล้วปลากระโดดแล้ว
โอ้ย จะอุ้มได้ไงเนี่ย
เออ
เดี๋ยวพี่แกมลงไปจับบ้างก่อนนะแม่
อืม
ฝากแกพี่แกมทำ โอ้ยพี่เก่ง ทำแบบนี้มันไม่ได้นะมันต้องทำนิ้วแบบนี้
มันต้องแบบนี้ดิ
อุ้มมัน ได้ไหมเนี่ย
แกมอย่างง้มปลาน้ำบ่เดินเนี่ย
อุ้มดูแต่ว่า
ไปเบิดแล้วบัดนี้
หายไปไหนหมดแล้ว
มีแต่ใบม่วงพี่น้องอยู่ใต้ต้นม่วง
แต่
นั่นนั่นนั่น นี่ขี้ตมมันเลยโอ้ย ทับบ่อยู่ของหันเนี่ย
โอ้ยยายเจ๋งมานี่ก่อนมันจะไปเลือกอะไรขนาดนี้นะ เดี๋ยว ถ่าย
ใส่แล้วโอ้ยบางหันนี่สูดมืออยู่ด้วยพี่น้องนี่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 อีกแล้ว เอ้ย
ใหญ่
ได้ช็อต นี่นี่ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว อี
ไปแล้ว
ปลาคอปลาคอ บ่ใหญ่ปานใด
แกมันเจ็บ
เดี๋ยวนะคือยังมันต่ำมืออีกอยู่ตัวหนึ่ง ครับเลยพี่น้องเลย เหมือนกับว่ามัน มันยังมีอีกตัวหนึ่ง คือยังตัวใหญ่กว่าตัวนั้น ก็จังได ทุกที่ตอนเอาตัวนั้นคือยังมีอีกตัวหนึ่งต่ำต่ำ ก็ตัวน้อย
อืม โอ้ยจำไม่หงยาอย่าถูแม่มันเจ็บอย่าดึง
ๆอ๋อนี่ รัดเลยเหรอพี่น้องเลย ปลาเป็นสูตรตัวใหญ่อยู่คือบ่มี อ่ะพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเบิ่งว่าเดี๋ยวหลายปานไหนผลงาน ไว้พอกันในคลิปหน้าครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ
ถ้าตึกไงล่ะพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันว่าใดบ่ได้
บ่ค่อยหมานไปเลยพี่น้องบ่ค่อยหมาน เอาไปก่อน เฮ็ดได้บ่
เทเลยเทเลย
โอ้ย เดี๋ยวตัวใหญ่ตัวเดียวหนึ่งพี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง มันคือแสง
เออ
อืม
เต้นออก โอ้ย เต้นออกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย